เอาละครับมาถึงช่วงของ Head News แน่นอนที่สุดนะครับวันนี้พาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นอีกหนึ่งพาดหัวที่เราไปดูกันนะฮะบอกว่าแฉช่วยรัฐมนตรีถูกซักฟอกข้อค้าข้อสอบนะครับแล้วก็เพื่อไทยเนี่ย ลากไส้เจ๊จอนะฮะ ก็เป็นเรื่องราวที่แน่นอนที่สุดนะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้เนี่ยก็ เห็นบอกว่ามีข้อสอบรั่วไหลนะฮะฝ่ายค้านจะปล่อยข้อสอบออกมาเพื่อไทยเนี่ยก็เรียกว่าเป็นพรรคที่เป็นพรรคใหญ่นะครับแล้วก็ต้องการที่จะเฉ่งเจ๊นะฮะจอจานก็ไปเดากันแล้วกันนะฮะว่าเจ๊จอจานนี่เป็นเจ๊อะไรนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ต้องตรวจสอบกันนะครับว่าการอภิปรายครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะไปดูหัวข้อต่อมานะครับหัวข้อต่อมานี้ขยายกักตัว 21 วันแน่นอนที่สุดนะครับสบคนั้นก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงนะครับรวมทั้งกระทรวงสาธารณสุขเองก็เห็นว่าจริงๆแล้วการกักตัว 14 วันกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นั้นดูเหมือนจะน้อยเกินไปละเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผ่านไป 14 วันยังไม่แสดงอาการยังไม่แสดงผลตรวจไม่เจอแต่ 21 วันเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ต่างประเทศนำมาใช้ผมเชื่อว่าการกักตัว 21 วันน่าจะส่งผลดีกับการป้องกันการแพร่ระบาดในครั้งนี้ด้วยนะครับ ส่วนแห่กัน สมัครเราชนะก็ทุกภาคทุกจังหวัด แล้วก็ทุกสาขาของธนาคารกรุงไทยน่าเห็นใจเหลือเกินนะครับเจ้าหน้าที่ที่มีน้อยอยู่แล้วต้องแบ่งสรรปันส่วนออกไปตั้งเป็นศูนย์บริการนอกสถานที่ประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ที่ไม่สามารถที่จะ ใช้ แอปพลิเคชันหรือว่า แสดงตนได้ทางสมาร์ทโฟน ก็ต้องมาต่อคิวต่อแถวกันบางรายมากันตั้งแต่ตี 4นะฮะกว่าจะทำเสร็จแล้วก็ได้รับการยืนยันเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย1 ทุ่มกว่าจะกลับบ้านบางคนตากแดดร้อนถึงกับเป็นลมเลยนะฮะนี่เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนะฮะแต่ว่าก็ยังมีหลายจังหวัดนะครับที่มีการวางมาตรการจัดได้ค่อนข้างดีครับ อีกอันนึงนะฮะบอกว่าปลอดภัยกินได้น้ำบาดาลโซดาอันนี้เป็นข่าวดีของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับปรากฏว่าน้ำแร่ที่กรมทรัพยากรน้ำเนี่ยไปขุดเจาะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนภัยแล้งให้กับประชาชนที่จังหวัดกาญจนบุรีปรากฏว่าไปเจาะแล้วเป็นน้ำแร่พุ่งขึ้นมานะครับมีการตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่ามีแร่ธาตุที่มีคุณประโยชน์กับร่างกายเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่ชาวจังหวัดกาญจนบุรีต้องดีใจมากๆเลยแต่ว่าน้ำแร่อันนี้นะฮะต้องบอกนิดหนึ่งว่า พอได้มาแล้วเนี่ยต้องนำไปกรองก่อนนะครับผ่านการกรองก่อนเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีตะกอนของเหล็กนะครับที่ค้างอยู่อาจจะทำให้น้ำแร่ออกเป็นสีเหลืองๆล่าสุดเนี่ยนะฮะท่านอธิบดีท่านก็อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำนะฮะท่านดื่มโชว์เลยนะครับแต่ว่าท่านดื่มจากการกรองแล้วนะครับ ที่ดีใจไปมากกว่านั้นนะฮะยิ่งกว่าถูกรางวัลที่1ก็คือตอนนี้เนี่ย ที่ดินที่กาญจนบุรีจากเดิมไร่ละ 70,000 ตอนนี้ขึ้นเป็นไร่ละ 300,000 ครับท่านผู้ชม เพราะว่าบรรดาโรงงานอุตสาหกรรมก็เตรียมที่จะไปกว้านซื้อที่ดิน เพื่อที่จะทำเป็นโรงงานในการขุดเจาะแร่ แล้วก็ผลิตแร่ออกมาจำหน่ายนะครับ เพราะว่าบอกว่าเป็นแร่ เป็นน้ำแร่ที่มีรสชาติเหมือนกับโซดา ใช้ดื่มได้ปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีสารพิษนะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับ ผมว่าจะเป็นน้ำแร่ที่ปรากฏว่ามีคุณสมบัติดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ นะฮะ ถูกฆ่ามา 8 ปีศพน้องหลิวนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เรียนนำเสนอไปแล้วนะครับ ก็เป็นภาพที่พ่อแม่ของน้องหลิวนะฮะ ไป จุดที่พบศพนิรนาม 3 ศพ แล้วก็ตรวจ DNA แล้วพบว่าเป็นศพของน้องหลิวนะฮะก็พ่อแม่ก็สะอื้นร่ำไห้ แต่น่าสะเทือนใจอีกอันหนึ่งก็คือคุณพ่อของน้องหลิวเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าน้องหลิวเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ อายุเพียงแค่ 19 ปีนะครับ คนที่ฆ่าน้องหลิวได้เนี่ยทำไมใจร้ายขนาดนั้น น้องหลิวไปทำอะไรให้ผิดอกผิดใจ ถึงได้ต้องถึงกับฆ่ากัน แล้วน้องหลิวจะสู้ได้ยังไงนะครับ ก็พุ่งเป้าไปที่ผอ.หนุ่มใหญ่ที่เป็นคู่รักต่างวัยกันนะครับ ไปดูพาดหัวของหนังสือพิมพ์ Daily News กันบ้างนะครับ Daily News เป็นอีกพาดหัวหนึ่งที่น่าติดตามทีเดียวนะครับ Daily News ขึ้นพาดหัวใหญ่ต่างจากไทยรัฐนะฮะบอกว่าปรับแผนสู้โควิดกลายพันธุ์สธ.ก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะครับสั่งกักตัวเพิ่มเป็น 21 วันนะครับตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือที่แอฟริกาอังกฤษบราซิล มีการแพร่กระจายของไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับที่ติดง่ายแล้วก็รักษายากนะครับส่วนปทุมธานีนะครับลามไม่หยุดนะครับตอนนี้คนขับรถเมล์สาย 34 ติดไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ไปตลาดสุชาติตลาดพรพัฒน์ก็ต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ แม่ค้าพ่อค้าที่นั่นติดกันหลายคนทีเดียวครับ พาดหัวต่อไปครับจองสิทธิ์ทะลักกรุงไทยคุณยายโดนตะคอกน้ำตาไหล <laughs> คุณยายน่าสงสารมากนะครับเมื่อวานนี้เป็นเรื่องราวที่สื่อโซเชียลนำมาตีแผ่กันเยอะเหมือนกันนะฮะบอกคุณยาย ก็ป่วยเป็นเบาหวานด้วยนะครับแล้วก็ช่วงที่ไปรอนานยาก็ไม่ได้กินอาการเบาหวานก็กำเริบก็เลยทำให้เบลอๆไปก็เห็นบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มา ให้ความสะดวกแต่ว่าอาจจะใช้เสียงน้ำเสียงที่แข็งไปหน่อยนะครับขู่ตะคอกเจ้าตัวน้ำตาไหลบอกว่าเราไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายทำไมต้องว่ากันขนาดนี้อีกด้านหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยก็ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าไม่ได้พูดอะไรรุนแรงเลย ก็เนื่องจากว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับต้องใช้เวลาในการอธิบายเยอะหน่อยแต่บังเอิญการสแกนใบหน้ามันไม่สามารถทำได้ที่ธนาคารสาขานั้นก็เลยบอกปัดบอกว่าถ้าไปสาขาอื่นจะเร็วขึ้นนี่ก็ต้องติดตามกันนะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ อีกพาดหัวหนึ่งนะฮะบอกว่าจ่อจับผอ.โรงเรียนขี้หึงฆ่าน้องหลิวแกะรอย DNA นี่ก็นำเสนอไปแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทางตำรวจไม่นิ่งนอนใจแน่นอนนะครับสามารถที่จะสาวหาตัวได้นะครับถึงแม้ว่าระยะเวลาจะผ่านไปถึง8ปีแล้วแต่ว่าความยุติธรรมก็คือความยุติธรรมนะฮะอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่ถูกต้องผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะไม่ปล่อยเอาไว้แน่นอนไม่ว่าจะมียศมีตำแหน่งหรือว่ามีสถานะทางสังคมอย่างไรนะครับเมื่อกระทำความผิดแล้วคุณพ่อน้องหลิวบอกว่าเขาจะต้องชดใช้กรรมต่อไปนะฮะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของ Head News นะครับที่นำมาเล่าแล้วก็นำมาบอกกล่าวกันในช่วงนี้นะครับ